ตอนนี้ผมอยู่ที่ หน้าอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับ มารอบนี้น่าจะเป็นรอบที่ห้าแล้วครับ อันนี้เป็นจุด จำหน่ายตั๋วนะครับ แล้วข้างๆก็มีร้านขายไอศครีมครับ แต่เขาทำแม่แบบแบนเป็น รูปลายโบราณนะร้านกาแฟ อันนี้คือจุดจำหน่ายตั๋ว ครับ วันนี้เป็นวันธรรมดารถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ผมเคยมาครั้งล่าสุดได้จอดรถที่ถนนใหญ่ครับ รถ
ไม่มีค่าคน
รถเข้าไม่ได้ฮะ หกสิบปีขึ้นไปเข้าดูฟรีครับ คนไทยยี่สิบบาท ค่ารถห้าสิบบาทนะ ผมมาก่อน รอบ รอบล่าสุดรถเข้าไม่ได้ได้จอดถนนใหญ่ครับ ตั้งแต่ ประกาศเป็นอุทยานคนเยอะมาก แต่นี้เป็นวันคนเดียวครับ แล้วก็มีรถคัน
อ๋อ คนเดียวแล้วก็มีรถหนึ่งคันเจ็ดสิบบาท
อันนี้เป็นครั้งที่ห้าครับ ที่เข้ามาที่จำได้ครับ ตอนประกาศเป็นทะเบียนมรดกโลกมาครั้งที่สองครับ มาครั้งแรกตอนหลังที่ประกาศ ผมจอดรถถนนใหญ่ครับ ได้เดินเข้ามามันเข้ามาไม่ได้เป็นวันหยุดด้วย อันนี้เป็น วันธรรมดาครับ ก็คนก็ถือว่าเยอะเยอะพอสมควรนะครับ นานวันธรรมดาก็ตอนเช้าเนี่ยก็ยังไหลเข้ามาเรื่อยๆหลังจากซื้อบัตร ซื้อบัตรแล้วก็เดินเข้าได้เลยครับ ยี่สิบบาท ถูกมากนะ แต่ห้าสิบบาทสำหรับจอดรถประมาณนั้น ใครมากับรถคนอื่นก็ยี่สิบบาทนะครับ เขาก็จะให้ เดินไปขึ้นรถ เดินไปใครไปมันแล้วครับ ผมจะให้ชมบรรยากาศ ภายในศรีเทพณวันนี้ครับ กับวันที่ท่านมาต่างกันยังไง แล้วก็ ผมก็เห็นความแตกต่าง กับตอนที่ผมมานะครับ ครั้งล่าสุด เนี่ยรถใหญ่ได้จอดเข้าไปหมดนะทีแรกผมนึกว่าเขาให้รถเข้ามาจอดข้างใน จอดเต็มที่มองที่เห็นภาพในกล้อง
นักท่องเที่ยวที่มาใหม่นะครับขออนุญาตตรวจบัตรเข้าชมทางด้านนี้ด้วยนะครับ เราจะตรวจบัตรสีส้มกับบัตรสีเขียวนะครับ
ก็ ก็ อ๋อเขาเขาจะมีตรวจบัตรด้วย ต้องสแตมป์ไหมครับสแตมป์ก่อนครับ
ขึ้นรถรางที่เต็นท์สีขาวนะครับ เดินตรงไปเลี้ยวซ้ายมือนะครับ
ครับ ขั้นตอนการเข้าเที่ยวก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีห้องนิทรรศการ มาคอรอขึ้นรถรางนะ ขึ้นฟรี ว่าจักรยานนี้เขาให้เช่าบ่
ประวัติศาสตร์ศรีเทพนะครับ การนำเชิญครับท่านใดสนใจเข้าชมนะครับ และผมจะทำป้ายแล้วก็เดินชมได้เลยนะครับ
ตอน โบราณสถานศูนย์บริการข้อมูลครับถ้าใครเข้ามา อันนี้ผมจะให้ดูของโบราณที่เขา ขุดและ ค้นจาก เมืองโบราณศรีเทพเลยนะครับไม้ก็แต่สมัยเก่า ผมอยากรู้ว่า เนี่ยมันสองพันปีเลยเหรอ <laughs> ผมคาใจ สองพันปีจริงเหรอ เนี่ยไม้สมัยเก่าจริงๆครับมันไม่โดนไฟไหม้ในส่วนที่ของอยู่ในดิน นี่ก็หินนะเขาไม่ให้จับนะครับเนี่ย เขาไม่ให้จับ
ไปไปไปดูโม่ดิ
โม่โม่เลย
นี่ครับ อันนี้เหมือน
อันนี้มันเหมือนศิวลึงนะ
ศิวลึงแน่ๆ
แน่ๆใช่ไหม
<laughs> ศิวลึงแน่ๆครับอันนี้โยนีแน่ๆ เป็น เกี่ยวกับฮินดูครับพราหมณ์ฮินดู บูชาศิวลึงครับก็ไหล
ทำน้ำศักดิ์สิทธิ์ไหลลงมาตามท่อตามร่องเลย
ไหล ตามท่อ
จริงมันเหลือมันเหลือ
เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
เนี่ยเนี่ยใช่ไหมหักทุกอันเลย
ไม่เหลือ
ก็
นะ
จากศิวลึงลงมาสู่โยนีครับอันนี้
แต่ธรรมดาปีนธรรมดามันก็ต้องแค่นี้ใช่ไหม
เป็นตัวแทนเพศชายเพศหญิงประมาณนั้น
อืม อืม
นี่ของเก่าโบราณที่อยากรู้ว่าไม้อะสองพันปีจริง ไหม เพราะว่าหินนี่น่าจะใช่ครับ เพราะว่าพวกนี้มันโดนไฟไหม้ไม่ได้
จมอยู่ในน้ำในโคลนเนี่ยมันถึงจะได้อยู่สภาพอย่างนี้ได้แต่ถ้าอยู่ข้าง
ใช่
ไม้ใช่ไหมพี่
บน อ่า
ไม้ถ้าอยู่ในน้ำแล้วโอ้โห
ผมผมว่าเป็นไปได้น่าจะขึ้นจากบ่อ
ไม่เป็นไร
อืม
เพราะว่า
ถ้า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 ตากฝนตากฟ้าอยู่อย่างนี้ก็มันมัน
ไปแล้วใช่ไหม
ไปแล้วครับไปแล้ว
เป็นไปได้เพราะว่า
ใช่ใช่
อันนี้กับอันนี้คือกันเขาไม่รู้เขาให้จับหรือเปล่านี่รูปแบบเดียวกันก็คืออันนี้จะเป็นหน้าบันหน้าต่างประมาณนั้น
อืม
เข้าใจว่าหน้าต่าง ของพระปรางนะครับ เป็นจะบอกว่าเหมือนของปราสาทนครวัดก็ไม่ใช่ครับคล้ายๆคล้ายๆถ้าลัทธิฮินดูก็
ต้องถามว่าปราสาทนครวัดคล้ายกับเราเพราะว่า
คล้ายกันเราเพราะอันนี้สร้างก่อนถ้าดูอายุ
ไอ้นี่มันไอ้นี่ไอ้นี่มันสร้างก่อนใช่
ถ้าดูอายุศรีเทพมาก่อนนะ ปราสาทวัดภูก็
มันมันเหมือนใบใบเสมาเรา
คล้ายๆกันนะ
ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าไล่เรียงประวัติศาสตร์ผมเข้าใจว่าศรีเทพคงแตกเพราะ สมัยพระเจ้าชัยวรมันนี่แหละ เพราะว่าการตีเมืองก็คือปล้นสะดม ล้างเมืองหนีสงครามประมาณนั้นที่กลายเป็นเมืองร้าง ถ้าดูอายุศรีเทพมาก่อน มาก่อนนครวัดแน่นอนนะ รูปแบบอันนี้คือ จากจุดทางเข้ากับ ที่ วัตถุ ที่เขามาเก็บโบราณศึกษาไว้ อันนี้ที่พี่เขาบอกว่าเป็นไปได้ครับ มันอยู่ในน้ำมันก็เลยอยู่ได้นานนะ ถ้าอยู่บนบกไฟก็คงไหม้ไปแล้ว หรือ ปลวกก็คงคงเจาะกินไปแล้วครับ เป็นไปได้ก็คืออยู่ในน้ำ
นานเท่านานเข้าก็เป็นศิลาก่อนจะเป็นหิน
ไม้ สองพันปี สองพันปีฮะ พวกเขาห้ามจับด้วยครับ ผมรูปหลายแท่นแล้ว
ที่ศิลาแลงมันมันก่อนยิ่งกับพิมายนะเนี่ย
มามีทีหลังมามันก็ยุคขอม
ยุดขอม
มีเพราะนี่มันก่อนเหลือแต่แก่น
พันสี่ร้อยปีของ
เหลือแต่แก่นแล้วเนี่ย
ไทยวรมันนี่ศตวรรษที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ดสิบแปด
เออ
อันนี้สิบสามสิบสองสิบสาม
เออ สามสองสามร้อยปีสามสี่ร้อยปีเออ
ก่อนกันห้าร้อยหกร้อยปี ก่อนกันหกร้อยปี ถึงพันปีอ่ะ อันนี้ก็คือแหล่งศึกษาหาความรู้ครับ
ช้าง ลิง และควาย
ก่อนที่จะเข้าไป
อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแตกต่างจากที่พบในแหล่งวัฒนธรรมทวารวดี
ดูด้านในปราสาท อันนี้ก็คือแหล่งความรู้
แหล่งอื่น นอกจากนี้ยังมีศาสนสถานยุคหลังในรูปแบบศิลปะเขมรบาโปนนครวัดอายุประมาณพันปีมาแล้ว ที่สำคัญได้แก่ปรางสีเทพ เป็นศาสนสถานฮินดูรูปแบบสถาปัตยกรรมเขมรโบราณ ฐานปราสาทก่อด้วยศิลาแลง ตัวปราสาทก่อด้วยอิฐ
อันนี้คือฐานข้อมูลความรู้ครับ
ปรางสองพี่น้อง
สำหรับความรู้ทั่วๆไปของ
ประกอบด้วยปรางประธานองค์ใหญ่ และปรางองค์เล็ก
ปราสาทนั่นนะ
มีทับหลังสลักรูปอุมามเหศวรศิลปะเขมรสมัยบาโปนนครวัด รอบๆมีสระน้ำโบราณขนาดใหญ่เล็กอีกกว่าเจ็ดสิบแห่ง เหล่านี้ ล้วนเป็นรายละเอียดที่ดึงดูดใจผู้รักในศิลปะทั้งโลก ยังมีเมืองนอก ที่สร้างขยายออกมาทางทิศตะวันออกของเมืองใน พื้นที่กว่า หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ มีเนินโบราณสถาน หกสิบสี่ แห่ง สระน้ำโบราณจำนวนมาก บริเวณด้านนอกคูเมืองกำแพงเมืองโบราณนี้ สำรวจพบโบราณสถานอีกสามกลุ่มได้แก่กลุ่มปรางลือศรี กลุ่มเขาคลังสระแก้ว และกลุ่มเขาคลังนอก เขาพลังนอก พุทธสถานสมัยทวารวดี ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่พบในประเทศไทย และมีองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมที่สมบูรณ์มากที่สุดในวัฒนธรรมทวารวดี ดังจะเห็นชุดฐานบัวก่อด้วยศิลาแลง มีบันไดขึ้นลงทั้งสี่ด้าน ที่ฐานประดับอาคารจำลองงานศิลปกรรมที่ได้รับอิทธิพลมาจากศิลปะอินเดีย ส่วนยอด
นี่ครับนี่ครับ
สันนิษฐานว่าเป็นเจดีย์ทรงระฆัง
เป็น เขาโค้ง
มีลานประทักษิณสำหรับประกอบพิธีกรรม มีเจดีย์ขนาดเล็กตั้งอยู่ในแนวแกนทิศทั้งสี่ ซึ่งเป็นแนวคิดแบบมณฑลจักรวาลตามคติความเชื่อของพุทธศาสนาแบบมหายาน แสดงให้เห็นถึงพลังแห่งความศรัทธาอันแรงกล้าและความมั่งคั่งของผู้คนในสมัยนั้น ทำให้เกิดสถานที่อันยิ่งใหญ่ เสมือนเป็นตัวแทนความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการค้า และศาสนาของเมืองศรีเทพในอดีต ส่งผ่านมาสู่ผู้คนในยุคปัจจุบัน อีกความมหัศจรรย์ของดินแดนศรีเทพอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ คือเมื่อใครได้มายืนณจุดแกนกลางแล้วหันหน้าไปยังทิศตะวันตก จะมองเห็นเขาธมรักภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่มีรูปปั้น พระพุทธรูป พระโพธิสัตว์สมัยทวารวดี สถิตอยู่ในถ้ำแกนเดียวกับปรางสีเทพและปรางสองพี่น้อง ซึ่งต่างหันหน้าทางทิศตะวันตก ตรงมายังเขาธมรัก แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ซึ่งเป็นแนวคิดในการออกแบบอย่างแยบยลของคนสมัยนั้น ดินแดนแห่งศรัทธา และอารยธรรมเดิมแท้แห่งเมืองโบราณศรีเทพ ปรากฏให้เห็นโดยสมบูรณ์ด้วยโบราณสถานวัสดุและองค์ประกอบทางศิลปะที่โดดเด่นและหาได้ยาก ผ่านการบูรณะ และอนุรักษ์ตามหลักวิชาการอย่างสมบูรณ์ด้วยความระมัดระวัง เพื่อส่งต่อมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าโดดเด่นเป็นเลิศในระดับสากล ควรค่าแก่การสถาปนาขึ้นเป็นมรดกโลก ให้มนุษยชาติได้จดจำและภาคภูมิใจ
อันนี้เป็นรถโมบายที่จะพานักท่องเที่ยว ขึ้นได้เลยเหรอครับ
ครับที่นั่งละสามครับ นั่งนั่งที่เบาะละสามนะครับ
เบาะละสามมาลุง
ครับเบาะละสามครับ
พี่ไปนั่งข้างใกล้โรงเรียนเรื่องหนูนั่งข้างโรงเรียน
แบบนี้ได้ เนี่ยแบบนี้เรื่องนี้เอาอย่างนี้ได้
เอาเลยครับ อันนี้อันนี้อันนี้ผมนึกว่า เป็นรถ โมบายนำนักท่องเที่ยวเข้าสู่ปางสีเทพครับ อันนี้ระหว่างนั่งขับรถเข้า พนักงานหรือคนขับรถเขาก็ได้บรรยาย เกี่ยวกับความเป็นมาของประวัติศาสตร์ศรีเทพให้นักท่องเที่ยวได้ฟังอยู่เหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่า เป็นเป็นรถคันเล็กครับเขาก็เลยไม่ได้ใช้ไมค์บอร์ดไมโครโฟน ถ้า
ตระกูลเดียวกันนะ
จะ
ต้นตระกูลมะขามเราก็ตรงมะขาม
เฮ้ยเราเช้าได้นั่งได้นั่งได้
<laughs> ถ้าถ้าจะเอาความรู้ผมต้องตามเด็กนักเรียน ให้ครูเขาบรรยาย
เก็บมะขาม
เข้าชั้นในแล้วนะครับ
นี่มาจาก
มีรถรถจากเขาค้อบริจาคมาให้
หลายที่อยุธยาก็มี
อยุธยาบริจาคมา
เพราะว่า
ประมาณนี้
อันนี้คนคนมาหนักรถไม่พอต้องเอามาจากจากหลายที่เหมือนกัน เพราะว่า
อ้าวเฮ้ยวันนี้ไม่จบวันนี้
ตอนเป็นมรดกโลกนี่คนแน่นหนามาก
ไปไป หลุมช้างเลยนะ
ผมมาตอนประกาศใหม่ๆได้จอดรถถนนใหญ่เดินเข้ามา
เดินเข้ามานะโอ้โหไกลนะดู
เนี่ยมีแต่ป่ามะขาม
มัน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 จอดไม่ได้
เนี่ย
มะมะขามนี่ปลูกใหม่เนี่ย ก็ ตอนที่ยังไม่ประกาศมรดกโลกผมเคยมาที่นี่ห้าครั้งแล้วนะครับเดินเดี่ยวคนเดียว <laughs> รถนี้ก็ไม่มีนั่งนะ เมื่อก่อนนี้แรกๆเขาให้ขับรถเข้ามาเลยไม่มีนั่งรถอย่างนี้เข้ามามันไม่มีนักท่องเที่ยว
เออ
ก็ขับรถรอบนี้เคยขับมาแล้ว อันนี้ดีมากเพราะว่าเขาพามาจุดที่มีหลุม ขุดค้นช้างกับคนนะครับอยู่ด้วยกัน ที่เห็นนี้ น่าจะเป็นวัด
จริงก็เนาะมันงงกันแต่ว่า
น่าจะเป็นวัดมาก่อนแล้วก็บ่อน้ำเนี่ยอันนี้ครับหลุมหลุมขุดค้นนี้ก็คือช้างครับ เขาข้างในครับหลุมขุดค้น ก็มารอบนี้รถเขาพามาส่งถึงข้างในก็คือหลุมขุดค้นของช้าง ช้างกับ ช้างกับคนจะอยู่ในหลุมขุดค้นนี้ครับ ในบริเวณพันสามร้อยไร่ของเขาข้างในไม่รวมเกาะ กลุ่มของเขาข้างนอกก็ ประมาณสองพันกว่าไร่ครับจะมีบ่อน้ำเจ็ดสิบบ่อที่ผมผมดูเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวผมจะพาดู ดูรอบๆบริเวณนะครับหลุมที่มีการขุดค้น พบกระดูกช้างกับคนนะ